วิธีเพิ่มเว็บไซต์ที่ชอบนะครับ ลงหน้าจอหลักมือถือใน iPhone ทำยังไงครับผม ไปดูกันเลยนะ หรือบางท่านเนี่ยก็จะเรียกว่าการสร้าง shortcut นะครับบนหน้าจอ iPhone นะครับผมไปดูกันเลยนะครับผม สวัสดีครับผมมาริดหรือแชร์ครับ ใครแชร์ไม่แชร์แต่ริดแชร์ครับผม ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวมาริดจะเข้าไปที่ Safari นั่นเองนะครับผมนะ บน iPhone นะครับนี้หรือ iOS นั่นเองนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ iOS นะครับผม กดไปที่ Safari ตรงนี้ครับผมปุ๊บครับ แล้วเราก็พิมพ์เว็บที่เราต้องการที่จะสร้างไอคอนที่อยู่หน้าจอหลักนั่นเองนะครับผมเราก็เข้าได้เลยครับอันนี้มาริดขอเข้าเป็น test ตัวนี้นะครับผมนะตัวนี้ครับผมโอเคตรงนี้กดเข้ามาแล้วเนาะหรือเอาใหม่ครับผมนะ สมมุติว่าใครยังไม่ทันนะครับผมเริ่มต้นก็เอาใหม่ครับผมนะ สมมติว่ามาริดเข้าเว็บนี้เองนะครับผมนะ กดไปเลยปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเข้าปุ๊บเหมือนกับเพื่อนๆนะครับเหมือนกับพี่ๆนะครับผมเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาครับอ่ะ แต่เข้าตรงนี้ก็ได้ครับตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลยนะมาริดเข้าตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะสมมติว่ามาริดเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยฮะ มาริดบอกว่าเอ หน้านี้ยังไม่อยากให้ไปอยู่ในหน้าแอปตรงนั้นแต่ว่าเอ้ยลองเข้าส่วนที่ว่าเอ้ยรอเข้าเป็นประจำนะครับกดตรงนี้ครับผม มาริดเข้ามาส่วนที่มาริดบอกว่าเอ้ยต้องการที่จะให้ในหน้านี้ครับหน้าเข้าสู่ระบบตรงนี้ครับผมนะไปอยู่ไปอยู่ตรงนี้ครับไปอยู่ตรงนี้ครับทำยังไงครับไปเป็นไอคอนเหมือนแบบนี้ครับทำยังไงครับผมไปดูเลยนะเดี๋ยวมาริดกลับย้อนกลับนิดนึงครับอ่ะย้อนกลับที่กดไปที่ Safari นะเมื่อกี้เมื่อกี้ออกมาแล้วใช่ไหมกดไปที่ Safari ครับผมโอเคแล้วก็ตรงไหนครับผมกดตรงนี้ครับ อ่าตรงข้างล่างนี้ที่มีลูกศรชี้ขึ้นอย่างนี้ครับตรงกลางเลยเนาะกดไปเลยครับผมหนึ่งครั้งปุ๊บเลื่อนเลื่อนลงเลื่อนครับเลื่อนเลื่อนนะเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นครับผม แล้วเราจะเห็นตรงนี้ครับผมนะเพิ่มไปยังหน้าจอ home นั่นเองนะครับผมกดไปเลยเนาะกดไปเลยครับผมกดตรงนี้ไปเลยปุ๊บครับเรียบร้อยครับแล้วหลังจากนี้มันก็จะให้เราเนี่ยตั้งว่า ชื่อไอคอนนี้ครับชื่ออะไรครับที่เราต้องการที่จะเพิ่มไปยังหน้าจอ home นะฮะทุกท่านสังเกตเห็นไหมครับว่าตรงนี้จะเขียนว่าเพิ่มไปยังหน้าจอ home นะครับผมและตรงนี้ให้เราตั้งชื่อนะครับว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับผมสมมติว่าบางทีเราเออตั้งชื่ออย่างนี้แหละครับโอเคเลยนะครับผมนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ลิงก์ ยู อาร์ แอล ที่เราต้องการนะครับลิงก์ ยู อาร์ แอล ที่เราจะเข้ามานั่นเองนะครับผมแล้วหลังจากนั้นมาลิกดเพิ่มไปเลยครับผมกดเพิ่มครับผมเรียบร้อยครับผมนี่มาแล้วครับเห็นไหมฮะมาแล้วครับผมแล้วเวลาเรากดเข้านะครับกดเลยนะลองดูนะกดปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งเข้าให้ทันทีเลยครับผมนะโดยที่เราไม่ต้องกดพิมพ์เข้าเว็บ the icon นู่นนี่นั่นหรือว่าเว็บอะไรต่างๆแล้วแต่เราเลยนะครับผมนี่มันจะเข้าเลยนะแต่ว่าเราต้องกดมาสร้างไอคอนก่อนนะถึงมันจะอยู่ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมนะฮะหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจกันนะครับผมเดี๋ยวมาทวนอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะเข้าที่ Safari นะครับผมนะครับแล้วก็พิมพ์นะครับผมพิมพ์เว็บที่เราต้องการจะทำให้มันไปเป็นไอคอนนะครับผมแล้วก็พิมพ์ปุ๊บเนี่ยพอพิมพ์ปุ๊บเนี่ยครับแล้วเราก็มากดตรงนี้ครับ ข้างล่างเนี่ยครับผมนะกดปุ๊บครับแล้วเลื่อนลงไปครับผมแล้วก็กดตรงนี้ครับเพิ่มไปยัง home นะเองนะครับผมแล้วกดไปเลยนะครับผม แล้วเราก็อาจจะใส่ชื่อก็ได้ครับสมมติว่าเอ้ยยาวไปเอาสั้นๆก็ได้ครับผมเอาแค่นี้ก็พอนะครับแล้วก็กดเพิ่มได้เลยตรงนี้ฮะ ตรงนี้ครับผมกดเพิ่มได้เลยปุ๊บไปแล้วครับผมเนี่ยมาแล้วครับเห็นไหมฮะ และหลังจากนั้นเราก็กดเข้าใช้งานได้เลยกดที่ไอคอนนั้นเลยปุ๊บ นะครับ เรียบร้อยนั่นเองครับ และหลังจากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ หรือว่าจะเข้าใจนะครับในวิดีโอที่บังริดทำนั่นเองนะครับผมหากมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามบังริดได้นะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมตอนนี้ฝนตกหนักมากครับ ต้องขอไปด้วยนะ <laughs> โอเค หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบังริดด้วยนะครับผมวันนี้บังริดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บป๊อกครับผมบังริดขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค ป๊อก